สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มไปซื้อผักกาดขาวสองหัวพอจ่ายเงินเข่าแทบทรุดผู้ใช้เฟซบุ๊กแจ็คแคกได้โพสต์ภาพผักกาดขาวจำนวนสองหัวที่ถูกระบุราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทพร้อมข้อความว่าขออนุญาตระบายหน่อยนะคะแพงไปไหมคะผักในตลาดวิเชียรบุรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทได้ผักแค่นี้แพงกว่าหมูอีกขายสร้างตึกราคากินผักแพงสุดก็วันนี้แหละครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายค่ะทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งกินผักอย่างอื่นเลยค่ะเคยซื้อเหมือนกันคิดเงินมาตกใจเลยอีกท่านบอกว่าผักไปกับน้ำหมดค่ะผักเลยแพงอีกหน่อยก็ถูกค่ะอีกท่านบอกว่าวิอีกท่านบอกว่ามันเกิดวิกฤตครับอีกท่านบอกว่าแพงค่ะกะหล่ำแพงหัวน้อยๆหนึ่งหัวสี่สิบบาทเราตกใจเลยค่ะอีกท่านบอกว่าแพงค่ะเราเจอค่ะชะอมกำละสามสิบบาทอีกท่านบอกว่าน้ำท่วมพืชผักเสียหายของมีน้อยราคาก็แพงจากนั้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังพ่อค้ารายหนึ่งที่ตลาดผักสี่แยกพ่อขุนผาเมืองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งถือเป็นแหล่งจำหน่ายผักทั้งปลีกและส่งที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้ทราบว่าช่วงนี้ราคาผักมีราคาแพงจริงโดยวันที่ สิบเก้า ตุลาคมผักกาดขาวมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมราคา ยี่สิบห้า บาท และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมราคาอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม นอกจากนี้ราคาผักชนิดอื่นก็มีการปรับราคาสูงขึ้นเช่นกัน ทั้งกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ สิบสามถึงสิบห้า บาท ถั่วฝักยาวราคากิโลกรัมละ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า บาท แตงกวากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทมะเขือขาวกิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด บาท ต้นหอมสดกิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ผักชีราคากิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาทท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ